เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่วงคอนเทนต์ Tip of ความรู้นะครับ เป็นความรู้ที่หลายๆคนเนี่ยกำลังค้นหาอยู่ ยังหาคำตอบไม่ได้ วันนี้จานแจ็ค WineNight Gamer จะมามีความรู้คอนเทนต์เกี่ยวกับวงแหวนวิญญาณนะครับ ค่า status ต่างๆ ค่าไหน สีไหน มีความสามารถอะไรบ้าง แล้วแบบตัวเลขหรือแบบเปอร์เซ็นต์ดีกว่ากัน และวิธีการย้าย option วงแหวน วงแหวนนี้ไม่ถูกใจย้ายวงแหวนอีกวันหนึ่งมาใส่ให้เราได้นะครับ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันตาม step กันเลย คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่าจะได้สั้นๆ ง่ายๆ เป็นความรู้สำหรับ option วงแหวนนะครับ จะมีทางด้านของสีขึ้น โดยอัปเดตใหม่ของเซิร์ฟจีนและเซิร์ฟไต้หวัน ตอนนี้เข้าเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว โดย option ต่างๆ เหล่านี้จะส่งผลให้เราเก่งขึ้นเมื่อเราใส่ option ถูกตัวละครถูกสายนั่นเองสำหรับ option นะครับ สีแดงนะครับนี่นะครับสีแดง สีแดงคือความเสียหาย critical เหมาะกับสายโจมตีทุกตัวเลย ความเสียหาย critical ทั้งแมวดำจูชิง อ้วนไฟถังห้าว อ้วนไฟปูกระบี่อะไรพวกนี้ครับ ทุกตัวเลย สายโจมตีเหมาะมากๆ สีส้ม สีส้มก็คือพลังโจมตีนะครับ โดยจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีที่เป็นตัวเลข แต่จะให้แจ่มที่สุดนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ดีสุดนะครับ เนื่องจากมันไปคิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานของเรา ซึ่งมันเยอะอยู่แล้ว บวกเปอร์เซ็นต์เข้าไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันก็ยิ่งเยอะเข้ามาอีก ถ้าสำหรับใครไม่มีเปอร์เซ็นต์ครับ ใช้เป็นตัวเลขเต็มๆได้ไหม อย่างบวกพลังโจมตี สามร้อย พลังโจมตี สี่ร้อย ใช้แทนได้นะครับ แต่ว่าอยากให้เป็นเปอร์เซ็นต์มันจะดีกว่านะ สีเหลืองครับ คืออัตรา critical โดยอัตรา critical สีเหลืองนะครับ คือ status ที่ สาม ของสายโจมตี สีส้มคือ status ที่ สี่ สีแดงคือ status ที่ หนึ่ง นะครับ เราสามารถอัพให้เหมาะสม อย่างเช่น เอ้ย ตัวผมอัตรา critical ไม่มีเลยอ่ะ สีเหลืองไม่มีเลย มีแต่สีแดง งั้นใส่สีแดงให้เต็มที่ แล้วเวลาอัพ status ตัวละครตัวนั้น ก็ไม่ต้องอัพสี่แล้ว อัพสี่ขึ้นมานิดนึง เน้นไปที่ หนึ่ง กับ สาม แทน เพื่ออุดช่องว่างสิ่งที่เราไม่มี ให้มัน balance และลงตัวนะครับ ถึงอัตรา critical คุณจะเวอร์วังแต่ความแรงคริกลับไม่แรง อีกคนหนึ่งความแรงคริโอ้โห เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรงจนไม่รู้จะแรงยังไง แต่อัตราคีน้อย เมื่อมันไม่คีความแรงคีก็ไม่ออกนะครับ ก็พยายามจัดสมดุลทีมเราให้ดีนะ และขึ้นอยู่กับตัว support ด้วยว่าเราใส่ตัว support แบบไหนนะครับ สีเขียวคือเลือดนะครับ หรือว่าพลังชีวิตนั่นเอง สีม่วงก็คือความเร็วนะ นี่ สีม่วงความเร็วเนี่ยเหมาะกับพวกสายช่วยเหลือ สายควบคุมนะครับ สีฟ้านะครับ สีฟ้าคือสมาธิหรือว่าเรียกว่าพลังจิตนั่นเอง พลังจิตก็เหมาะกับพวกสายควบคุมนะครับ นี่สีฟ้า สายควบคุมจะมีโอกาสถ้าเรามีพลังจิตเยอะ ฝ่ายตรงข้ามยิ่งติดมึนติดสตันติดใบ โอกาสก็ยิ่งเยอะขึ้นไปนะ แบ่งแบ่งถั่วเฉลี่ยใช้ให้ดีนะครับ อ่ะ มาถึงหัวข้อต่อมานะครับ การย้าย option วงแหวน option วงแหวนอย่างที่บอกครับ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เราอาจจะอัพวงแหวนไป หกหมื่น ปี เจ็ดหมื่น ปี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ อัพไปแล้วเพิ่งมาดู เอ้า option ไม่ดี option ไม่ตรง ทำยังไงดี เราสามารถย้าย option วงแหวนได้นะครับ เงื่อนไขก็คือ หกหมื่น ปีขึ้นไปสำหรับตัวตั้งนะครับ แล้วก็ตัวที่เราจะเอามาย้ายเนี่ย จะต้องระดับ ห้าหมื่น ปี แล้วก็ถ้าหากย้ายมาแล้วเนี่ย status ของวงแหวนนั้นจะมาอยู่กับเราและวงแหวนนั้นก็จะแตกสลายหายไปนะ อ่ะ อย่างเช่นตอนนี้ครับ วงแหวนเสือตอนนี้อาจารย์ถอดออกมาให้ดูนะครับ วงแหวนเสือนะ วงแหวนสีฟ้าก็คือพลังจิตนะครับ สายโจมตีมีพลังจิตมีไว้ทำไมครับ ไม่มีประโยชน์ อ้าว มันไม่ใช่นี่ มันไม่ใช่สายที่เราต้องการ เราใส่เอาไว้ก่อนนะ อ่ะ เราจำไว้นะครับ หกหมื่น ปีวงนี้ งั้นเราจะเอาอะไรใส่ดีล่ะ ใส่สีม่วงคือความเร็ว เอ้ย แต่ว่านี่เป็นอัตราคีนะครับ อัตราคีเอ้ยดีนะ ถือว่าโอเค เรากดอันนี้ครับ กดจิ้มไปที่วงแหวน จากนั้นครับ มาที่ด้านล่างของตัววงแหวนแรกเห็นไหม จะมีรูปสี่เหลี่ยมให้ติ๊ก นี่ครับ ติ๊กเข้าติ๊กออก เมื่อเราติ๊กไปแล้วนะครับ status จะย้ายมาอยู่ที่วงแหวนที่เราใส่นะครับ วงแหวนซ้าย ขวาเป็นตัวที่จะเสียไปนะ อ่า status อัตรา critical ก็จะมาแทน status ที่เป็นพลังจิต จุ๊บ เห็นไหมครับ แต่ว่าจำไว้นะ ถ้าหากย้ายวงแหวนแบบนี้ให้ดูดีๆ สมมติเมื่อกี้เป็นเสือ เราย้ายมาเป็นป่องเห็นไหม ป่องตอนนี้กลายเป็น หกหมื่น ปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และเราได้ status นั้นมา แต่ถ้าสมมุติว่า เอ้ยพี่ผม ผมอยากย้ายให้ตรงสาย ผมอยากย้ายให้มันเป็นสายเดิมโดยไม่ย้ายสายพี่ ก็แค่เอาวงแหวนที่เป็นสายเดียวกัน เสือแทนเสือ แต่ถ้าหากเราเอาแมงป่องแทนเสือ แมงป่องก็จะหายไป อันนี้ได้ใช้งานอยู่แล้ว อ่ะ เราดูวงแหวนนี้ครับ มันมีแต่วงแหวนดีๆแล้วตอนนี้ อ่ะ จานหามาแล้วนะ ถ้าหากเราย้ายตรงสายเนี่ยมันจะเป็นเสือเหมือนกันไม่หาย แต่ว่าถ้าเราอยากย้ายสายอย่างเช่น อุ๊ย อัพเสือ เอ้าเกิน อย่างที่ทำเมื่อกี้เลย ที่จานอัพวงแหวนแรกก็คือ เอาอีกสายหนึ่งมาทับเลยนะครับ เสือก็จะหายไป เพราะว่าบางคนเนี่ย อุ๊ย อัพดอกไม้เกินครับ อุ๊ย ต้องอยากได้กี่เลน ย้ายสายได้ ย้ายออฟได้ และแถมยังย้ายสายได้ด้วย กลายเป็น หกหมื่น ปีโดยที่เป็นสายป่อง และในอ่าในอีกหนึ่งกรณีนะครับ อันนี้เป็นเลือดใช่ไหม วงแหวนนี้ หกหมื่น ปีเป็นเลือด อุ้ยไม่เอาอ่ะ เลือดไม่ดีเลยอ่ะ นะครับ เราอยากย้าย เราเอาวงแหวนความเร็ว นี่ครับ สีฟ้านะ เอ้ย สีฟ้าคือพลังจิต เราเอาวงแหวนความเร็วสีม่วง มาใส่ทับเลยครับ แมงป่องเหมือนกันนะ ตุ้ม เรียบร้อยครับ วงแหวนนี้ก็จะเป็นสีม่วง ก็คือเป็นความเร็วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไง ง่ายไหมครับ โอ้โห ง่ายมากๆเลยการย้ายวงแหวนวิญญาณ การย้าย option นะ ไม่มีอะไรที่ยากเลย เลือก status ให้ดี ให้เหมาะกับตัวละคร ให้เหมาะกับทีมที่เราจะปั้นนะครับ ก็อย่างที่ได้นำไปว่า สายโจมตี ความแรงคิ พลังโจมตี สายช่วยเหลือก็เป็นพวกเลือดกับความเร็ว สายควบคุมก็จะเป็นพลังจิตกับความเร็วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน คลิปไม่ยาวมาก หวังว่ามันจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยให้กับใครหลายคนที่กำลังหาคำตอบเหล่านี้อยู่นะ สำหรับคลิปนี้ จารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ